สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนค่ะ เป็นจังใดกันบ้างเนาะค่ะ เป็นไงบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย โอ้ยมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลายวันมากๆนะคะ พี่น้องคะ เพ็ญบ่ได้มาเจอกับพี่น้องนะคะ ก็บ่ได้มาเจอกันหลายวันจะประมาณกับ 3 อาทิตย์ได้แล้วนะคะ เพราะว่าบ่สำบายค่ะ โตเพ็ญเองบ่สำบายนะคะ ไม่สบายกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ เป็นไข้นะคะ เป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ เป็นตั้งแต่น้องเดตันนะคะ น้องเดตันน่าจะติดมาจากที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็มาติดที่เพ็ญ เพ็ญแล้วก็ต่อด้วยแฟนนะคะ พี่ต๋อง แล้วก็ต่อด้วยน้องโทนี่นะคะ ก็ติดกันยาวเลยค่ะทีนี้ ก็เลยแบบไม่เพิ่งจะดีขึ้นนะคะ อาการเพิ่งจะโอเคขึ้นนะคะ เป็นอยู่หลายวันเหมือนกันนะคะ กินยาสารพัดยาเลยค่ะ พี่น้อง ยาที่ทั้งยาฝรั่งทั้งยาไทยนะคะ เอาฟ้าทลายโจรนะคะ ที่เอามาจากเมืองไทยด้วยนะคะ ยาฝรั่งยาแผนไทยทุกอย่างเลยนะคะ กิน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 นะคะ ก็ไม่ได้มาทักทายพี่น้องนะคะ ทุกผู้ทุกคนหลายมื้อเลยเด้อค่ะพี่น้อง ก็อย่างที่บอกก็คือเป็นไข้นะคะ สำหรับมื้อนี้ก็เลยฟื้นขึ้นได้จักหน่อยจ้าพี่น้องจ้า ก็เลยมาทักทายนะคะ เยี่ยมเยียนนะคะ พี่น้อง เป็นจังใดกันเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้อง FC ทางเมืองไทย พี่น้อง FC อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เพ็ญก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ เนื่องด้วยว่าอาการเราก็ยังไม่โอเคขึ้นนะคะ แล้วก็จะเซฟตัวเองให้โอเคขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วอากาศมันก็หนาวหนาวพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอากาศ คือตอนนี้มันเป็นเวลาอยู่ที่ 4 โมงแลงนะคะ 4 โมงแลงนะคะ แต่อากาศมันหนาวมากๆเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า อากาศเย็นมาก สโนว์ หิมะตกนะคะ นี่เสียงยังไม่โอเคขึ้นเลยนะคะ เสียงยังมีแหบๆอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ข้างนอกนะคะ ดูอากาศข้างนอก อันนี้หลังบ้านนะคะ ทุกคน โอ้ย นน ตะวันกำลังจะลับฟ้าสวยมากเลยค่ะ บ้านเพ็ญภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าตะเว็นกำลังสิตกดินเด้อค่ะ พี่น้องคะ ตะเว็นก็คือตะวันนะคะกำลังจะตกดินนะคะ ตะเว็นกำลังสิตกดิน สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หนาวค่ะ หนาวมาติดลบ 15 นะคะ ติดลบ 15 16 นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะหนาวมากๆนะคะ เพ็ญก็เลยได้แต่อยู่บ้านนะคะ พักผ่อนนะคะ เซฟร่างกายตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากๆนะคะ ดูสิคะพี่น้องเอ้ย คือมันตกมา 2-3 วันนะคะ เราก็ยังไม่ได้ไปทำอะไรมัน ก็เดี๋ยวปล่อยให้มันละลายเองแล้วกันหลังบ้านนะคะ เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเฮ็ดแนวกินแนวอยาก ตอนนี้เพ็ญก็สิไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ จะเฮ็ดกับข้าวสู่เด็กน้อยกินนะคะ ก็มีแต่ให้เจ้าของกินนำนะคะ เด็กน้อยอันก็จะมีย่างซี่โครงหมูนะคะ ให้เด็กน้อยกิน แล้วก็ของเจ้าของนี่สิผัดซี่โครงหมูนะคะ เป็นหยังคือได้เฮ็ดหมู เพราะว่าไปซื้อซี่โครงหมูมาใหญ่แผ่นขนาดนี้นะคะ พี่ตองเพิ่นซื้อมาให้นะคะ ก็เลยจะผัดซี่โครงหมูนะคะ ใส่กับไอ้ฟักทองนะคะ ซี่โครงหมูผัดใส่กับฟักทองนะคะ เฮ็ดเผ็ดๆ คือสิส่วงนะคะ พี่น้องคะ กินเผ็ดๆนี่คือสิมีแฮง คือสิส่วงแฮงนะคะ พี่น้องคะ ก็เลยจะนั่นละค่ะ ของเจ้าของก็สิผัดเผ็ดซี่โครงหมูนะคะ ส่วนของเด็กน้อยก็จะเป็นย่างซี่โครงหมูนะคะ เดี๋ยวมาทำกันจ้า เดี๋ยวลงมือเฮ็ดก่อนจ้าพี่น้องจ้า ซี่โครงหมูเดี๋ยวเพ็ญจะซี่โครงหมูเนาะ สับแห้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คือจะบอกว่าอากาศปีนี้หนาวกว่าปีที่แล้วนะคะทุกคน ปีที่แล้วนี่ยังแบบบ่หนาวปานนี้นะคะ พี่พิมพ์พี่สาวเพ็ญน่ะ จนเล่าบอกว่า ฉันมาปีที่แล้วยังบ่ค่อยหนาวเลย ปีนี้สุดยอดเลย พี่พิมพ์แกออกปากเลยเด้อจ้ะ ออกปากเลยพี่น้อง เราหนาว เราเป็นคนขี้หนาวอยู่แล้วนะคะ ครับ ไม่ต้องใส่หมูเยอะ เพราะว่ากินคนเดียว น่าจะทานไม่หมดนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเอาย่างให้เด็กๆทานนะคะ อันนี้คงจะย่างให้ เอามันที่มีมันๆนี้ออกก่อนนะทุกคน มันเยอะ เด็กๆเล่นกัน นี้ก็จะเอาฟักทองใส่ไปด้วยนะคะ อาจจะแข็งหน่อย เปลือกเขาจะแข็งนะ เพ็ญก็จะทำแบบนี้ก่อน เอาเปลือกเขาออกบางทีก่อนนะ ไม่ใส่ทั้งลูกนะทุกคนจะใส่แค่ครึ่งลูก โอเคได้แล้วจะไปล้างนะจ๊ะ ได้หมูแล้วนะคะ ฟักทองก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเพ็ญก็จะไปเตรียมเครื่องเทศแล้วจ้า
มาค่ะเพื่อนๆมาทำเครื่องแกงกันจ้า ส่วนผสมก็จะมีหอมแดงนะคะ กระเทียมนะคะ พริกแห้ง ตะไคร้นะคะ ทุกคนโขลกให้ละเอียดก่อนนะจ๊ะ ก็ไม่ถึงกับละเอียดมากนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกจินดาสดลงไปจ้า โขลกไปอีกนะจ๊ะ ตามด้วยกะปิจ้า ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกะปินะคะ ทุกคนนะ ไม่งั้นมันจะไม่อร่อยเด้ ใส่กะปิลงไปแล้วก็โขลกอีกรอบจ้า จากนั้นก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นมาแล้วก็นำไปผัดเลยนะคะ มาจ้ามาดูวิธีการผัดเด้อจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อตะกี้นี่แหละจ้า เพื่อนๆจ้า ใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้หอมนิดนึงเด้อจ้าเด้อ หอมทั่วบ้านเลยค่ะ ทั้งกลิ่นกะปิ ทั้งกลิ่นเครื่องเทศ เครื่องแกงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผัดไปสักพักเราก็เอาซี่โครงกระดูกหมูที่สับไว้เด้อค่ะ เอามาผัดร่วมกันกับเครื่องแกงนะคะ พี่น้องคะ ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ผัดซี่โครงกระดูกให้เขาแบบว่าสุกไปจักหน้อยเนาะค่ะเนาะ ให้หมูเขาไม่คาวไม่เหม็นนะจ๊ะ เราก็ผัดให้เข้ากับเครื่องแกงนะคะ จากนั้นเราถึงจะมาเติมน้ำเด้อค่ะพี่น้องคะ น้ำกับน้ำล้างครกหินนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเครื่องแกงมันอยู่ในครกหินนะคะ เราก็เอาน้ำเปล่าลงไปนะคะ ไปล้างแล้วก็เอาน้ำที่ล้างครกนี่แหละค่ะ เทลงไปในกระทะที่เราผัดกระดูกหมูซี่โครงกระดูกหมูอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า จากที่ผัดได้ที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะปิดฝาไว้แบบนี้เด้อค่ะ พอเฮาจะตุ๋นกระดูกหมูให้เปื่อยนะคะ เฮาจังสิเอาบักอึหรือว่าฟักทองลงไปเด้อจ้าเพื่อนๆ โอเคค่ะ จากที่ใช้เวลาตุ๋นประมาณ 30-40 นาทีนะคะ ตอนนี้ซี่โครงกระดูกหมูเราก็เปื่อยดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เพ็ญก็จะเอาฟักทองหรือว่าบักอึนี่แหละค่ะ ลงไปนะคะ แล้วก็จะตุ๋นต่อนิดนึงนะคะ ทุกคน แต่ก่อนอื่นก็ขอปรุงก่อนนะคะ เพราะว่าเพ็ญบ่ทันได้ปรุงเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพ็ญก็จะใส่แค่น้ำปลาแล้วก็ผงชูรสหรือว่าผงนัวแค่นั้นค่ะ เพราะว่าเพ็ญใส่กะปิไปแล้วเนาะ ปิดฝาต่อค่ะ
โอเค ว้าว สุดยอด สุดยอด โอ้ย สีสันน่ากินมากจ้า โอ้ย ผัดหมูใส่ตะไคร้นะคะ ใส่ฟักทองเข้าไปด้วย ตามใจฉันเลยเด้อพี่น้องจ๋า ชิมรสก่อนนะ เป็นจังได๋บัดทีนี้ หายไข้ทันทีละไป เผ็ดสะใจมากนะคะ กระดูกหมูนะคะ ใส่ตะไคร้นะคะ คือถ้าใครคิดอยากจะเอาผักอะไรมาใส่ก็ได้นะคะ หรือจะผัดแบบแค่กระดูกหมูอย่างเดียวก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ส่วนของเพ็ญ เพ็ญอยากกินฟักทองนำ บักอือนำนะคะ เพ็ญก็เลยแบบอยากเอาฟักทองมาใส่ด้วยนะคะ มันก็จะได้มีผักหน่อยเนาะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ก็ โอ้ สุดยอดเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า อุ้ย เทน้ำลงไปก่อนนะ อุ้ย น้ำเจ้มจ้นมากเลย น้ำมันเข้มข้นมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ หิวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ผัดซี่โครงกระดูกหมูตะไคร้นะคะ พี่น้องจ๋า รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงเลย อร่อยมากๆเลยนะคะ ไปเฮาไปกินกันจ้า